ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ
ปรุงรสนะคะ ได้ยังคะ โอเคปะ ทีเลยเยอะ นับ หนึ่ง เราจะทำหมูทรงเครื่องใส่ในมักกะโรนีกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมกับผักที่เพิ่งหั่นเมื่อกี้ค่ะ ฟินเวอร์ มีเสียงเราฟินมากเลยค่ะ คู ว้าว เหมือนมันจะเข้ากันอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อมันแบบแน่นๆ จุกๆเลย ก็เทลงไป
อืม
ซื้อ
อืม หมูสับ
นี่
หมูสับฝีมือใครคะ
ฝีมือหนูกับแม่อุ้มค่ะ
คะ
หมูสับน่ากินไหมคะ น่าทานไหมคะ วางลงไป ที่ขาดไม่ได้คือกระเทียมเจียวของคุณแม่นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทกันแล้วนะคะ ไปเลย เรียบร้อยค่ะ นี่เหรอ